อัปเดตราคา iPad ที่ยังมีขายในปี 2022 นี้นะครับ จะมีรุ่นไหนลดราคาแล้ว หรือว่ามีรุ่นไหนน่าซื้อน่าโดนบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋โดมาอัปเดตให้ฟังครับ ตรงนี้นะครับตี๋โดได้ราคามาจากเว็บไซต์ Banana IT นั่นเองครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายรุ่นเลยเนาะ และถ้าพูดถึง iPad นะครับ จะไม่พูดถึงรุ่นนี้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล iPad นั่นเองสำหรับ iPad Gen 9 นั่นเองครับผม ซึ่งในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็มีหลากหลายตัวเลยนะ ก็จะมีความจุเริ่มต้นนะครับที่ 64 GB นั่นเองครับ ราคาตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 11,400 บาทครับ หรือว่าใครอยากจะอัปเกรดเป็น cellular นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 16,400 บาทครับ แล้วถ้าบางคนเนี่ยอยากจะได้ความจุเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะฮะ iPad Gen 9 เขาก็จะมีความจุอยู่ที่ 256 ด้วยนะครับ ราคาสำหรับรุ่น Wi-Fi เนี่ยก็จะอยู่ที่ 16,900 บาทครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะหาเป็นตัว cellular ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5,000 บาทเหมือนกันครับผม ราคาก็อยู่ที่ 21,900 บาทครับ ก็ถือว่าราคายังทรงๆตัวอยู่เนาะ ยังอาจจะลดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าหน้าร้านเขาเนี่ยอาจจะมีส่วนลดอื่นเพิ่มเติมนะครับ ใครที่ไปลองดูแล้วเนี่ยมีส่วนลดอะไรยังไงก็ลองบอกเพื่อนๆกันได้นะครับ และตัวต่อไปครับสำหรับใครที่ชอบจอเล็กๆนะ แต่ว่าสเปคก็ไม่เล็กตามนะครับ จะเป็นตัว iPad mini 6 นั่นเองครับผม ก็มีทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ตัว cellular นะสำหรับตัว Wi-Fi เนี่ยความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 64 จิกนั่นเองครับ ราคาจะอยู่ที่ 17,500 บาทครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเป็น cellular เนาะใส่ซิมได้อะไรแบบนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ 23,000 บาทครับ แล้วก็ความจุ 256 ตัว iPad mini ก็มีเหมือนกันครับผม ตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 23,500 บาทครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเป็น cellular เนาะความจุ 256 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 28,500 บาทครับผม ก็สามารถไปเลือกดูตามการใช้งานตามความจุที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับตัว iPad mini 6 นั่นเองครับผม และขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมจะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมานะฮะสำหรับ iPad Air ครับ โดยในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็จะมีทั้งตัว iPad Air 4 แล้วก็ตัว iPad Air 5 นั่นเองครับ โดยในตัว iPad Air 4 เนี่ยก็จะมี 2 ความจุเหมือนกันเนาะก็จะมีทั้ง 64 จิกแล้วก็ 256 จิกครับผม ในความจุ 64 จิกรุ่น Wi-Fi เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับสำหรับรุ่น iPad Air 4 นะ แล้วก็ถ้าเป็น cellular เนี่ยราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ 23,400 บาทครับผม แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นความจุ 256 จิกนะครับ ในตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 23,900 บาทครับ แล้วก็ใครอยากจะใส่ซิมได้อะไรได้นะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นตัว cellular ครับ ราคาจะอยู่ที่ 28,400 บาทนั่นเองครับ รวมไปถึง iPad รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็น iPad Air 5 นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ได้ชิป M1 แล้วนะครับ ใครที่อยากได้ชิปแรงๆนะ อาจจะต้องโดนตัวนี้นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็จะมี 2 ความจุเหมือนกันครับผมทั้ง 64 จิกแล้วก็ 256 จิกนะฮะ โดยความจุ 64 จิกเนี่ยราคาในรุ่น Wi-Fi จะเริ่มต้นที่ 29,000 บาทครับผม หรือว่าถ้าใครจะมองหาเป็นตัว cellular เนาะราคาก็จะอยู่ที่ 25,900 บาทครับ และถ้าใครอยากได้ความจุเพิ่มมากกว่านั้นเนาะก็จะมีความจุที่ 256 จิกนะครับ รุ่น Wi-Fi เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ และถ้าใครอยากจะได้แบบจัดเต็มนะครับผมก็จะมีรุ่น cellular ในความจุ 256 จิกครับ ราคาจะอยู่ที่ 30,900 บาทนะฮะ เริ่มขึ้นเลข 3 แล้วนะ และขยับรุ่นขึ้นมาครับผมก็จะเป็นในรุ่นของ iPad Pro โดยในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็อาจจะยังมีมือหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ว่าของเนี่ยอาจจะขาดไปบางรุ่นบางสเปคนะครับ ยังไงก็ลองไปเดินดูที่แต่ละสาขากันได้นะครับ โดยในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็จะโชว์ราคานะครับ iPad Pro 2020 เนาะเป็นตัวที่ยังใช้ชิปตระกูล A อยู่นะครับ โดยในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ตัว cellular เลยครับ ใน iPad Pro 2020 เนี่ยความจุ 128 จิกครับผม ราคาก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 26,320 บาทนะครับ ลดราคาลงมาจาก 34,900 เลยนะ ถือว่าลดมาค่อนข้างเยอะเลยครับ หรือว่าใครจะมองเป็นตัว cellular นะ ราคาก็ลดลงมาเช่นเดียวกันครับผม จากราคาเปิดตัวที่ 39,900 บาทครับผม ตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Banana ก็ขายอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับ ถือว่าลดลงมาพอสมควรเลยฮะ ใครที่กำลังมองหาตัว iPad ที่เป็น iPad Pro นะครับ ก็ลองไปเทียบราคากันดูได้นะ หรือว่าใครอยากจะหาความจุเพิ่มมากกว่านั้นครับผม ก็จะมีเป็นตัว 256 ครับ โดยตัว 256 Wi-Fi เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 34,580 บาทครับผม หรือว่าจะเป็นตัว cellular เนาะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 36,000 บาทครับ โดยในตัว cellular ตัวนี้เนี่ยถือว่าราคาลดค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43,400 บาทนะครับ ถือว่าลดลงมาเกือบหมื่นเลยนะ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับผมก็รีบไปสอยกันได้นะ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกครับผมจะเป็นตัว 512 จิกนะครับ ในตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 37,900 บาทครับผม ก็ลดลงมาจากราคาเต็มนะที่ 45,400 บาท ลดเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นของ cellular เนาะราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 48,400 บาทครับผมในรุ่นของ cellular ความจุ 512 จิกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น1เทราไบต์เนาะความจุแบบเต็มๆเลยนะครับ ราคาตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Banana เนี่ยก็จะอยู่ที่ 40,320 บาทนั่นเองครับผม ลดราคาลงมาจาก 52,400 บาทเลยนะ ก็ถือว่าลดลงมาเป็นหมื่นเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา iPad Pro เนี่ย ตัวนี้ตี๋โดถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว cellular ในขนาดความจุ1เทราไบต์เนี่ยตี๋โดไม่แน่ใจว่าแต่ละสาขาจะยังมีของอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าในเว็บเนี่ยตี๋โดไม่สามารถเช็คราคาตรงนี้ได้ครับผม และมาถึงสุดยอดแห่งตระกูล iPad นะครับสำหรับตัว iPad Pro 2021 ครับผมเขาก็มีทั้ง 2 ขนาดหน้าจอเนาะไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับโดยทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็ได้ชิป M1 เหมือนกันเลยนะครับผมความจุของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ 128 จิกยาวไปจนถึง2เทราไบต์เลยนะครับโดยในตัว 128 จิกนี้เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น cellular นะสำหรับตัว Wi-Fi นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 27,900 บาทครับผมหรือว่าใครมองหาเป็นตัว cellular เนาะราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 32,900 บาทนะครับส่วนต่างก็ประมาณ 5,000 บาทนะฮะสำหรับรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น cellular นั่นเองครับขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็เป็นความจุ 256 จิกครับในตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 31,400 บาทครับผมหรือว่าจะขยับขึ้นมาเป็นตัว cellular นะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 36,400 บาทนั่นเองครับแล้วก็ขยับความจุขึ้นมานะฮะจะเป็น 512 จิกะไบต์ครับราคาในรุ่น Wi-Fi เนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 38,400 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นของ cellular นะฮะราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 43,400 บาทครับผมแล้วก็ถ้าขยับขึ้นไปอีกเท่าตัวนะครับก็จะเป็นรุ่นของ1เทราไบต์นั่นเองครับผมตัว Wi-Fi นะราคาจะเริ่มต้นที่ 52,400 บาทครับแล้วก็เริ่มขยับขึ้นมาหลัก 50,000 กันแล้วนะแล้วก็ใครยังไม่จุใจครับผมขยับเป็นตัว cellular ได้นะฮะราคาจะอยู่ที่ 57,400 บาทครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะสำหรับตัว iPad Pro ปีล่าสุดนี้นะครับก็จะมีรุ่นที่เป็นความจุ2เทราไบต์ด้วยนะครับเรียกว่าจุกันแบบสะใจเลยนะครับโดยในรุ่น Wi-Fi ของเขาเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 66,400 บาทเลยครับหรือว่าใครอยากจะได้แบบจัดเต็มมากกว่านั้นเนาะก็เป็นรุ่นของ cellular ครับผมราคาจะอยู่ที่ 71,400 บาทครับก็สามารถไปเลือกดูตามการใช้งานของเราได้นะฮะหรือว่าใครอยากจะได้ตัว iPad Pro ที่จอใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมก็จะเป็นตัวขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วนั่นเองครับโดยความจุของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกเท่าๆกันเลยนะครับกับตัวขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนั่นเองครับผมความจุเริ่มต้นก็อยู่ที่ 128 เหมือนกันครับสำหรับตัว Wi-Fi ความจุ 128 นะฮะราคาจะเริ่มต้นที่ 37,500 บาทครับผมหรือว่าจะมองเป็นตัว cellular เนาะราคาก็จะอยู่ที่ 42,500 บาทครับขยับขึ้นมานิดนึงครับผมจะเป็นตัวความจุ 256 จิกนะครับราคาจะอยู่ที่ 41,000 บาทครับผมหรือว่าจะเป็นตัว cellular ในความจุ 256 จิกนะราคาจะอยู่ที่ 46,000 บาทครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอีก 2 เท่าครับผมในความจุที่ 512 จิกะไบต์ครับราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 48,000 บาทครับผมแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว cellular เนาะราคาก็จะเริ่มแตะเลข 5 แล้วครับราคาจะอยู่ที่ 53,000 บาทนะครับแล้วพอเราขยับความจุขึ้นมาถึงหลักจิกะไบต์แล้วเนี่ยราคาก็จะเริ่มกระโดดขึ้นมาแล้วครับโดยในความจุ1เทราไบต์ในตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 62,000 บาทครับผมหรือว่าใครอยากจะใช้งานเป็นแบบ cellular เนาะราคาในความจุ1เทราไบต์เนี่ยจะอยู่ที่ 67,000 บาทครับผมถือว่าราคาค่อนข้างกระโดดขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังมีความจุ2เทราไบต์เช่นเดียวกันครับผมโดยในตัว Wi-Fi เนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 16,000 บาทครับ หรือว่าใครอยากจะได้จัดเต็มมากกว่านั้นเนาะก็จะเป็นตัว2เทราไบต์ในรุ่นของ cellular นั่นเองครับผม ราคาจะอยู่ที่ 81,000 บาทนั่นเองครับผมสำหรับสุดยอดตัวท็อปของตระกูล iPad ที่มีในตอนนี้นะครับ เป็นรุ่นของ iPad Pro 2021 ขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วนั่นเองครับผมความจุสูงสุดอยู่ที่2เทราไบต์เลยเนาะซึ่ง iPad Pro ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ชิป M1 เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้สบายหายห่วง เร็วแรงสะใจแน่นอนครับผม ซึ่งราคาที่ตี๋โดนำมาอัปเดตนะครับจะเป็นราคาที่อาจจะยังไม่ได้รวมส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับในแต่ละสาขาเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนลดอื่นๆเพิ่มเติมให้อีกนะก็สามารถไปสอบถามกันแต่ละสาขากันได้นะครับรวมไปถึงสินค้าที่แต่ละสาขามีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางสาขาอาจจะไม่มีบางรุ่นบางสเปคนะครับหรือว่าบางสาขาอาจจะมีตัวนี้สเปคนี้ก็ลองไปสอบถามกันได้ครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะหา iPad มือหนึ่งในราคาที่ถูกกว่านี้ได้นะครับก็ลองมาป้ายยาคนอื่นๆได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับและอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆแบบนี้กันในทุกๆวันครับผมวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ